สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเทพจะทำอะไร มาดูกันเนาะค่ะ อันนี้ก็คือหวดเก่านะคะ หวดนึ่งข้าวเก่า แล้วก็ไม่ได้นึ่งนานแล้วเนาะ เพราะว่ามีใบใหม่ อันนี้ก็เอาไว้แค่อุ่นกับข้าว เอาไว้นึ่งผักนึ่งอะไรเนาะค่ะ ก็ใช้มานานปีแล้วเนาะค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาไว้เฉยๆเนาะค่ะ เอาวางไว้เฉยๆก็จะเก่าไปเรื่อยๆเนาะ ยายเทพก็เลยมีไอเดียเอามาปลูกผักดีกว่าเนาะค่ะ อันหวดก็จะแข็งแรงทนทานมากเลยใช้มาหลายปีแล้วเนาะค่ะ ก็ใช้ติว ติวไม้ไผ่เนาะค่ะ ติวไม้ไผ่ ติวไม้ไผ่คืออะไรเนาะ ภาษาอีสานเอิ้นติวไม้ไผ่เนาะค่ะ ติวไม้ไผ่ก็คือเปลือกนอกของไม้ไผ่เนาะค่ะ มันก็ยิ่งทำให้ทนทานเนาะ อันนี้ก็คือของเหลือใช้เนาะค่ะ พริก <laughs> พริกแดงจินดาเนาะค่ะ มันติดมากับหวดเนาะค่ะ ยายเทพก็สิมี เอ่อ ไม้ขัดก้นเนาะค่ะ ไม้ขัดก้นคืออะไรก็คือนี่แหละค่ะ เพราะว่าบางครั้งก้นมันเป็นรูมันชำรุดเนาะค่ะ ยายเทพก็จะเอาไม้ อ่า ลูกชิ้นบ้างอะไรบ้างมาสานเนาะค่ะ หรือว่าตอก ตอกไม่มีหาไม่ได้ ยายเทพก็สิเอา อ่า ไม้เฮ็ดลูกชิ้นนี่แหละมาเสาะมาแซะออกแล้วก็เอามาสานเนาะค่ะ ก็สิเก็บ อ่า ใบไม้ใบหญ้าเนาะ นำใกล้ๆนี่แหละเนาะค่ะ ใบแห้งใบอะไรก็เอาวางลงไปตรงก้นหวดเนาะค่ะ ก้นหวดค่ะ ก็ต้องการมีรูก็เจาะรูบ้างเล็กน้อยก็ได้เนาะค่ะ ยายเทพเห็นมีรูอยู่ ยายเทพเลยยังไม่เจาะเนาะ ลองดูก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เป็นครั้งแรกเนาะค่ะที่จะต้องใช้หวดมาปลูกต้นไม้เนาะ มาปลูกผักปลูกหญ้าลองเบิ่งเนาะค่ะ ลองเบิ่งใบไม้ใบอะไรก็จะเก็บเอา อ่า ที่มันปลิวมาเนาะค่ะ ยายเทพไม่ได้ไปเอาของใครเนาะค่ะ มันปลิวมาอยู่แถวหลังร้านของเราเองเนาะค่ะ ก็ไม่เก็บออกมันก็รกรุงรังเนาะค่ะ ก็เอามาลองใส่ก้นหวดนะคะพี่น้อง บ่แม่นเอาไปนึ่งเด้อค่ะ สิปลูกผัก <laughs> ทำไว้ปลูกของนะคะ ดีกว่าจะทิ้งหรือว่าเอาวางไว้มันก็ขี้ฝุ่นเกาะเนาะค่ะ เอาวางไว้หลายปีแล้วเนาะค่ะ ยิ่งช่วงหลังไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ ทำบ้างเป็นบางเวลา แต่หวดใบนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วเนาะค่ะ ก็จะเอามา อ่า ใช้ประโยชน์ให้ อ่า ได้ประโยชน์เนาะ เอามาใช้งานให้เกิดประโยชน์ไหม พูดผิดพูดถูกเนาะค่ะพี่น้อง ใบไม้ที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ ปลิวมาก็ดีกว่าจะให้มันปลิวว่อนไปล่อนมานะคะ ก็ใช้มันแถวๆนี้แหละเนาะจ้ะ อันนี้ก็ผักกาดยายเทพเนาะ กำลังโตนะคะกำลังโต บางอันก็มี อะไรมางับของยายเทพไปเนาะค่ะก็ จะพล่องๆไป ค่ะเศษไม้ใบหญ้าใบแห้งใบไม้แห้งเนาะค่ะอยู่ใกล้ๆตัว ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแกลลอนเก่าเนาะค่ะแต่ก่อนยายเทพก็ใช้ในการ รองน้ำนะคะรองน้ำไว้รดผักหรือว่า ไอ้ส่วนบนยายเทพก็ไปปลูกของนะคะส่วนล่างก็เอาไว้รองเวลายายเทพเซอะเขานะคะแล้วก็เอาไว้วางหวดแบบนี้เนาะค่ะ อ่าถ้าไม่มีที่วางเขาก็จะล้มแผลล้มแผลเนาะค่ะก็เอาไว้วางแบบนี้แหละตั้งแต่สมัยหนึ่งเขาใส่หนึ่งเขานะคะหนึ่งผักหนึ่งหญ้าหนึ่งปูหนึ่งปลาก็ได้เบิดเนาะค่ะ หนึ่งได้หมดเลย ทีนี้ก็เอาวางไว้เพื่อให้เขาอยู่ทรงเนาะอันนี้ดินยายเทพก็ตากเอาไว้แล้วนะคะตากตากทำไม ก็เราไม่ต้องการซื้อเนาะค่ะเราไม่ต้องการเสียสตังค์เนาะ ก็คือใช้ของที่ มีอยู่นะคะเกิด ให้เกิดประโยชน์เนาะค่ะจะทิ้งก็ไม่ทิ้งเนาะก็มี ดินใหม่อยู่ก็ซื้อมาหลายวันแล้วเนาะค่ะก็เอามาปนๆกันให้เขาพอได้ เขาเรียกอะไรอะพอเป็นยา กระใสเนาะค่ะให้เป็นกระใส ค่ะดินเก่ากับดินใหม่นิดหน่อยผสมกันประหยัดเนาะค่ะประหยัด ยุคประหยัดประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดเนาะค่ะ ยายเทพก็จะเก็บใบมงใบไม้เนาะค่ะ อยู่แถวบริเวณของยายเทพนี่แหละนะคะหลังร้านเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะที่น้อยไม่ใช่บ้านเราเนาะค่ะเป็นบ้าน เอ่อเป็นห้องเช่าเนาะ ก็จะไปทำอะไรได้เนาะค่ะเราจะทำอะไรเราก็ต้องมี ขอบเขตมีขีดจำกัดเนาะค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา ค่ะ ยายเทพก็จะตักดินใหม่มาปนกับดินเก่านะคะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ มีหลายอย่างที่อยากจะปลูกเนาะปลูกไว้กินเองผักที่ชอบ ที่ปลูกง่ายๆนี่แหละเนาะค่ะไม่ต้องเอายุ่งยากหรอก ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ปนๆกันหน่อยเอา ปะปนกันไปเนาะค่ะ แต่ก่อนก็ปลูกพริกก็ได้กินอยู่เนาะค่ะตอนนี้ พริกก็ไม่ได้ปลูกเนาะแต่ก่อนนี่มันขึ้นเองเนาะยายเทพไม่ได้ไม่ได้หว่านไม่ได้อะไรเลยแค่ เออเราล้างจานหรือว่าเรา เอ่อ ที่เรากินไม่หมดน่ะที่มันติดตามถุงตามอะไรเราก็เอาไปโยนลงตามกระถางเนาะมันก็ขึ้นของมันเองเนาะค่ะ แล้วก็พอมันโตหน่อยเราก็เอาไป ลงกระถางก็ได้กินอยู่นะคะของไม่ได้ซื้อได้หา ค่ะ ยายเทพก็จะโกยดินสักเล็กน้อยนะจ๊ะพี่น้อง ชั่วโมงว่างหรือว่าผ่อนคลายนะคะ หลังจากการทำงาน เราก็มาอยู่กับ สวนผักน้อยๆของเรานี่เนาะค่ะ ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างก็ค่อยๆทำไปเนาะค่ะ เพราะว่ายายเทพเป็นคนชอบ กินผักเนาะค่ะ ชอบกินผักก็ทดลองปลูกดูนะคะ ผักก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะพื้นที่เราน้อยเนาะค่ะ เราก็ทำได้เท่าที่ เท่าที่เราทำได้นี่แหละเนาะจ้ะ <coughs> ปลูกไม่เก่งนะคะ ยังไม่เก่งเรื่องการเกษตรก็ ได้มาจากเพื่อนๆนะคะ ไปดูช่องเพื่อนๆมาก็ เอามาใช้เนาะค่ะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ทำช่องเกี่ยวกับปลูกผัก วิธีการแก้ไขเก่งมากเลยนะคะ ยายเทพขอยอมรับเลยเนาะ ค่ะ อันนี้ยายเทพก็เป็นช่างเย็บผ้าเนาะค่ะ เป็นช่างตัดเสื้อแต่อยากจะปลูกผักเนาะค่ะ ช่างตัดเสื้ออยากปลูกผัก ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอผสมกันแล้วนะคะ ยายเทพก็จะโกยลงหวดเลยเนาะค่ะ โกยลงหวดเลย <coughs> ตั้งกล้องก็อาจจะ ไม่เห็นสักเท่าไหร่เนาะจ้ะพี่น้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยายเทพก็ถ่ายไม่เก่งนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็ดินใหม่ผสมดินเก่าเนาะค่ะ ก็เอา ลงหวดไปเลยนะคะ เมื่อกี้ก็จะอาจจะเป็นแบบว่าเศษอาหารเนาะค่ะ เศษอาหารกระดูกไก่บ่ เท่าที่ดูนะคะ ยายเทพก็จะเอามาลงดิน เอามาฝังดินหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะสมัยก่อน บางทีบางครั้งก็จะมี นกมันจิกมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน มาอยู่ตรงนี้ก็ เขี่ยมันไปเป็นปุ๋ยหมักหมดเลยเนาะค่ะ นานปีแล้วยายเทพก็จำไม่ได้หรอกว่ามันจะไปยังไงมายังไงเนาะค่ะ ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนอยู่ดีๆมันก็มาอยู่แถวบริเวณของเราเนาะค่ะ ก็อาจจะมีแมวมีหมาคาบมาก็ได้เนาะ เราก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเตรียมไว้ปลูกผักนะคะ ใช้หวดนะคะ ใช้หวดเก่าข้างล่างก็เป็นแกลลอนน้ำเนาะ เทพก็จะไม่ทิ้งนะคะ ก็จะเอามา ใช้งาน ยังกับเป็นนักสะสมนะคะ ของเก่า ระวังมันจะตีลังกาเนาะค่ะ เพราะว่ามันหนักข้างบนข้างล่างมันเบานะคะ เวลายายเทพนึ่งข้าวก็จะเอารองนะคะ ข้างล่างก็เอาเป็นถือว่าเป็นฐานรองก็จะได้มี เอ่อ หวดก็จะได้ไม่คิดบกขวมนะคะ เสียงน้องนกก็มานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลามีน้อยทำทีละขั้นตอนนะคะ เวลามีน้อยเดี๋ยวก็จะไปทำงานต่อ ค่ะ ก็จะเตรียมไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อน จะปลูกผักอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะค่ะ ว่าจะเป็นชั้นใดนะคะ ทุกคน พื้นที่เรามีน้อยเราก็ทำแบบนี้แหละเนาะจ้ะ ใช้สิ่งของเหลือใช้นะคะ ที่มีอยู่ในครัวเรือนนะคะ เสร็จจากนี้นะคะยายเทพก็จะเอาน้ำมาลดนะคะ ก็จะหาที่วางที่เหมาะๆก่อนนะคะ หาที่ให้เขาก่อนนะคะ เอาไว้ใกล้ๆกระถางผักกาดเราเนาะค่ะ ค่ะ ก็เตรียมไว้ก่อนเนาะ อยากจะปลูกอะไรก็ปลูกแบบนี้เนาะค่ะ <coughs> กระถางก็มีอยู่แต่ว่ายายเทพจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะค่ะ จะใช้ เอ่อ ของที่เหลือจาก ที่ใช้ในครัวเรือนนะคะ กระถางนี้ก็เก่ามากแล้วนะคะ บางทีมันก็แตกนะคะ เห็นเป็นรอยอยู่เขาแตก เขาชำรุดนะคะ ยายเทพก็จะเอาเขา เอ่อ ไม่ค่อยใช้งานนะคะ ไม่ค่อยใช้งาน เพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ มันนานมากแล้วเนาะ ยายเทพใช้งานมาคุ้มมากเลยนะคะ ค่ะ ก็เอาน้ำไปรดนะคะ ผักกาดก็เอาวางไว้ อ่า ให้ศอกหลีกแน่เนาะค่ะ ศอกหลีกคืออะไร ศอกหลีกก็คืออย่าเกะกะปลายเท้านะคะ <laughs> เวลาเราเดินก็ให้มันปลอดภัยเนาะค่ะ จะได้ไม่ชนไม่อะไรค่ะ ก็เตรียมไว้ก่อนเนาะค่ะ ว่างเมื่อไหร่ก็ออกมาปลูกนะคะ ทุกคน ถ้าไม่เตรียมไว้นะ นึกอยากจะปลูกก็ไม่ได้ทำเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเรามีน้อยในแต่ละวันเนาะค่ะ บางทีเราก็ อ่า งานเร่งลูกค้ามานั่งรออะไรแบบนี้ เขาจะเอาด่วนๆอย่างนี้เนาะค่ะ เราก็ไม่มีเวลา <coughs> ไม่มีเวลาแล้วจะทำมันทำไมแบบนะ ของชอบนะคะ ของชอบ ค่ะ ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะพี่น้อง ยายเทพก็จะนั่งเตรียมดินอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยสะระแหน่ก็เอาใส่น้ำไว้นะคะ ใส่น้ำไว้เขาก็แตกยอดขึ้นมานะคะ ขอแค่โดนน้ำเขาก็งอกขึ้นมาค่ะ ก็เป็นดินเก่าแล้วก็บีบให้เขาแตกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง เตรียมดิน เตรียมดินนะคะ เตรียมดินใส่หวดเก่านะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะ ก็เอามาให้ชมเนาะค่ะ ภาชนะที่ปลูกของยายเทพเนาะค่ะ ของเหลือใช้ ของเหลือใช้ที่เราไม่ใช้แล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็ ใช้คุ้มมากเลย ไปบ้านพี่สาวก็บอกให้เอาใบใหม่มาอีกเนาะ ยายเทพก็ไม่มี มือถือเนาะค่ะ ไม่มีมือถือมาก็เลยเอาไว้ก่อน เอาไว้รอบหน้าว่าซั่นว่า มันมีหลายใบเอาไปใช้สิว่าซั่นพี่สาวก็ได้ เพิ่นซื้อมาใหม่เนาะค่ะ เพิ่นได้มาใหม่ บางทีกับพี่น้องเอามาฝากเนาะค่ะ เพราะว่าทางบ้านของหลานสะใภ้เขาสานหวดขายเนาะค่ะ เขาก็บางครั้งเขาก็เอามาฝากมาต้อนกันเนาะค่ะ ค่ะ ยายเทพก็จะโลดแล้วนะคะทีนี้ เปิดน้ำก็ต้องระวังเนาะค่ะ เพราะว่าสายยางขาด อ่า เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นรูที่กระรอกมาเจาะนะคะ ยายเทพไม่ได้ซ่อมแซม มันก็พอใช้ได้อยู่ก็ปล่อยไปก่อนเนาะค่ะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ แล้วค่อยปลูกนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ปลูกก็เตรียมไว้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าอยู่บ้านนอกเนี่ยยายเทพก็ปลูกช่วยพี่สาวเนาะ ไม่ได้ปลูกเองแต่เป็นมือ อ่า เขาเรียกอะไร ตัวช่วยนะคะ เป็น <laughs> คนช่วยค่ะ ก็เป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ มือใหม่หัดปลูกก็ไม่ได้ อ่า มีความรู้อะไรมากมายเนาะค่ะ ก็พอได้ พอได้ดึงอยู่ ดึงพอได้กินเนาะค่ะ แต่ว่า อ่า จะให้ปลูกแบบเป็นล่ำเป็นสันเหมือนคนอื่นก็ยังไม่เคยนะคะ ยังไม่เคย อยากปลูกเหมือนกันชอบนะคะ ชอบเห็นคนอื่นเขาปลูก โอ้ เป็นแปลงๆนะคะ มองแล้วมันเขียว พอได้ผลผลิตก็น่าชื่นใจนะคะทุกคน ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ แข็งแรงทนทานเนาะค่ะ โอ้ ใช้มาหลายเป็นสิบปีเลยเนาะค่ะ พอดีเอาวางไว้แขวนไว้แล้วเห็นมองไป โอ้ เห็นขี้ฝุ่นมันก่อนแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้งานด้วยพักหลังเนาะค่ะ ก็เลยเอาไปปลูกผักดีกว่า ว่าซั่นว่าเนาะค่ะ อันนี้ก็คือที่ยายเทพชำเอาไว้เนาะค่ะ ปลูกในน้ำเนาะค่ะ เป็นผักสะระแหน่ลอยน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ปลูกในถ้วยโฟมนะคะทุกคน นี่ก็คือผักกาดตีนหมีเนาะค่ะ กำลังโต บางวันก็มีเจ้านกเขาขึ้นมาไต่บนตะแกรงเนาะค่ะ <laughs> ไม่รู้จะรอดไม่รอดค่ะ ก็มีหลายอย่างมากมายที่ทดลองนะคะ ทดลองปลูก น้องนกเขาเขาก็จะมาร้องมาเล่นอยู่แถวนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ นิดๆหน่อยๆพอได้ชื่นใจนะคะ พอได้ผ่อนคลายนะคะ ไม่งั้นก็ไม่มี โอกาสเนาะค่ะเพราะว่าทำงานแต่อยู่ในร้านเนาะค่ะ เวลาไปบ้านนอกก็มีเวลานิดเดียวนะคะยิ่งญาติพี่น้องมาหานี่โอ้แป๊บเดียวไวมากเลยเนาะค่ะเวลาแห่งความอบอุ่นความสุขนะคะมักจะน้อยเสมอเลยเวลาเนาะค่ะ ก็เลยถือโอกาส ชั่วโมงว่างหรือว่าเอ่อ นิดๆหน่อยๆนี่แหละมาอยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะ บางทีน้องนกเขาก็เดินไปเดินมาแล้วเขาก็มาจีบกันให้ดูบางทีเขาก็ทะเลาะกันบางทีเขาก็ ตีปีกใส่กันนะคะ บางทีก็เดินควงกันมาเนาะค่ะสามใบเถา ก็น่ารักดีออกแอกออกแอกมานะคะบทเขาจะไล่หวดกันเขาก็ไล่เนาะค่ะ <laughs> หวงกันอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> มาสองตัวไม่เป็นไรถ้ามาสามตัวนี้แป๊บเดียวทะเลาะกันแล้วนะคะ บางทีเขาก็ดูเหมือนจะคล้ายๆคนเรานี่แหละเนาะค่ะชีวิตประจำวัน ค่ะบางวันก็ดีกันบางวันก็ทะเลาะกันบางทีก็ไล่จิกกันนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตนะคะ วิถีของเขาวิถีของเรานะคะเนี่ยเดินไปหากันก็ทำท่าจะ ไล่นะคะบางครั้งก็ อีกตัวหนึ่งก็ ยอมให้ไล่อีกสักพักหนึ่งพอไล่เขาคืนมันนะ เอ้าเมื่อกี้ให้เขาไล่ทำไมเนาะยายเทพก็นั่งขำอยู่นะคะ ให้เขาไล่อยู่ได้พอนั่นตัวเองก็ไล่เขาคืนนะคะไอตัวนี้ก็ทำเป็นเก่งนะคะทำเป็นเก่งไปไล่เขาพอเอาเข้าจริงก็กลัวเขาเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เอามาเล่าให้ฟังเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ